นะครับครับสวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับไปได้อ่านกต่อเก่ามาหนึ่งตัวนะครับเสียง กลางไปหาใหญ่นะครับ ถ่ายตอนคารม ปล่อยจัดๆไม่ได้ <laughs> มีคารมนะครับตัวนี้เป็นสองกุกเกือบเต็มครับสองกุกขึ้นคำแรกบางทีก็สองเลยบางทีก็หนึ่งก่อนคำเดียวนะครับ นี่ครับ กระดิกปีกติ๊บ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 เลยนะครับ รีบถ่ายให้ เอฟ ซี ดู ใครชอบเสียงกลางไปหาใหญ่นะครับ เจ้าของเขาไม่ได้เล่นประมาณปีหนึ่งนะครับไม่มีเวลาก็เลยได้มานะครับตัวนี้ เฉลยก็ หกเจ็ดสิบแล้วครับตัวนี้ ท่านใดได้ไปก็เอาไปเคาะสนิมเอาเองนะครับ สวยมากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลายท้ายคลิปเนาะ ให้มันเรียกให้ฟังก่อน ท่านใดจะไว้ฟังก็ ไม่เสียหายนะครับเสียงประมาณนี้ สนับปีกกีบบัวนี่โค้งเข้าหากันเลยนะครับ สวยมาก เกาะหลังนะครับ ตั้งแต่ นั่นนกมาก็เพิ่งเจอตัวนี้ครับที่ว่ากีบบัวนะครับโค้งขึ้นไป ปิดเกาะหลังเลยนะครับตัวนี้ เป็นนกสองกุกนะครับเกือบเต็มนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ เจ้าของเขาบอกว่าถ้านกเข้าในคารมจะเยอะนะครับ ถ้าอยู่ในกรงนี้ก็ไม่ค่อยปล่อยเท่าไหร่ นะครับ โอ้อ่อนกว่าจะให้นะครับพี่น้อง <laughs> ดูลายท้ายคลิปเนาะ ฟังเสียงเรียกไปก่อน มันเห็นนกตัวนี้ครับ มันเรียกเลยครับ ผมเอานกมาใหม่ เอานกใหม่มาแขวนไว้นะครับ มันเรียกเลย เอา ท่านใดไวก็ได้ไปนะครับ นกสไตล์นี้นะครับ นกต่อเก่า เอาไปเคาะไปขัดกันเอาเอง อ่า บอกกันตรงๆครับ นกต่อเก่าก็นกต่อเก่านะครับ ไม่โกหกกัน <laughs> นกเป็นยังไงนะครับ บอกกันตรงๆครับ ท่านใด พอใจนะครับ ก็จัดไปนะครับ ไม่ว่ากันเนาะ เสียงใหญ่ดีนะครับ เสียงกลางไปหาใหญ่ดี เสียงอิ่มดีนะครับ โตหกโต โตหกโตเลยครับ ฮะ เดี๋ยวให้ชมลายเนาะ ประมาณนี้ครับเสียง อ่าครับ มาชมลายนะครับ นกตัวนี้กันนะครับผม นี่ครับ หางเนียบเลยนะครับ ถ่ายขนเพิ่งเต็มนะครับ เฉลยประมาณเจ็ดสิบกว่าตัวนะครับ เสียงกลางไปหาใหญ่ครับ ตามคลิปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ สนามปีกนะครับ ดูครับ กอดมาข้างหลังเลยนะครับ เกาะหลังนะครับ เกาะหลัง นี่นะครับ ใครชอบนะครับ จัดได้เลย โทรสอบถามได้เลยนะครับ เอาไปเคาะไปขัดกันเองนะครับผม ดูหางครับ นกนิ่งนะครับ นี่นะครับ ดูครับลาย เป็นกีบเป็นกีบเลยนะครับผม ดูเอานะครับผม ฝนก็ตกครับ <laughs> เพชรบูรณ์นะครับผม ในสนใจโทรสอบถามราคาได้เลยนะครับผม สองกุกเกือบเต็มนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสียงกลางไปหาใหญ่นะครับ มีคาลมนะครับ คาลมประมาณกลางๆนี่แหละ ไม่หนามากนะครับ แต่ว่านกเข้าในคาลมจะดีหน่อย จะทีหน่อยนะครับ ดูครับปีก ชิดเลยนะครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ แดงแกมส้มครับนก ปลาเลาะนานนะครับ กว่าจะได้มานะครับ ตัวนี้ <laughs> จะไม่ให้ อ่า ตอนสุดท้ายก็ยอมนะครับ ให้มานะครับ เพราะแกก็ไม่มีเวลาเล่น เลี้ยงวัวนะครับแกเลี้ยงวัวเยอะนะครับก็เลยได้มานะครับ อ่านี่นะครับ นกสามปีกว่าๆนะครับ ดูครับนิ่งนะครับผม อ่าโอเคครับผมก็จะ ปิดคลิปไว้นะครับเพียงแค่นี้นะครับ อ่าทำ ท่านที่สนใจนะครับก็โทรสอบถามได้เดี๋ยวถ้าเป็นนกต่อใจเย็นๆนะครับผม อ่า อันนี้เป็นนกฝึกนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ